สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ หมาเห่า หมาเห่าหยังเนาะ ก็มาพบกันนะคะกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรของแอดและก็สูตรของหลานนะคะ ตอนนี้เวลาตี 3 นะคะ <laughs> โอ้ ข่อยก็นั่งถ่าเด้อเฮ้ย ดูซีลงซีรีส์นะคะ รอแนวทางนางพอดีนะคะ ขี้คร้านอัดหลายคลิปเนาะจ้ะเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุน ขออภัยในการเล่นการพนันนะคะ ทุกคนนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน เน้นและย้ำเด้อค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ แนวทางนะคะ ทางช่องเราจะมีของแอดแล้วก็ของหลานนะคะ ชอบของแอดจัดของแอดนะคะ ชอบของหลานจัดของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ อย่าลืมเด้อ ในแนวทางนี้มี 2 คลิปนะคะ ของแอดแล้วก็ของหลาน เดี๋ยวจะหาบอกว่าหาไม่เจอนะคะ เมื่อก่อนเราแยกคลิปนะคะ เมื่อก่อนเราแยกคลิปนะคะ แต่ตอนนี้เรารวมคลิปนะคะ ก็คือแอดรอจนถึงตี 3 เนี่ย ดูนาฬิกาก่อนที่จะมาอัดคลิปนะคะ ตี 3 2 นาทีนะคะ ทุกคนนะคะ เอากับนางสิ <laughs> โอ้ย เอา ว่ากันไปเนาะ ท่านที่สอบถามมานะคะ ท่านที่สอบถามมาทำไมคลิปถึงดูไม่ได้นะคะ ดูได้จ้ะ ดูได้นะคะ แอดก็ พ่อมึง เฮ้ย หมาเป็นไรเนาะ ตี 3 มันคือฮ้องกัน นี่นะคะ เราจะอัดคลิปทิ้งไว้นะคะ แอดก็เนี่ยนะคะสำหรับท่านนะคะ เป็นคลิปนะคะ ที่รอปล่อยให้ FC เนี่ยแหละค่ะ ได้รับชมรับฟังนะคะ อย่างว่านะคะ ช่องของแอดนะคะ จะมีหลากหลายแนวทางเนาะ มีฮานอย มีลาวพัฒนา มีหวยหุ้นนะคะ แล้วก็รัฐบาลไทยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าถึงเวลาแล้วแอดมาทำเลยนะคะ แอดก็ไม่ไหวค่ะทุกคนนะคะ แอดก็ทำคลิปสะสมไว้นะคะ สะสมไว้นะคะ พอถึงเวลานะคะ ถึงเวลาของมันนะคะ แอดก็ปล่อยนะคะ ปล่อยทำแนวทางเนาะ จะได้แบบว่าไม่ต้องรีบ ไม่ต้องลน ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โหลดทิ้งไว้นะคะ บางทีมันก็มีอุปสรรคหลายๆ อย่างนะคะ แล้วก็รอ YouTube เขาตรวจสอบนะคะ เพราะว่าช่องทางของแอดอย่างว่าแหละ แอดมีหลายสูตรนะคะ มีหลายสูตรหลายแนวทางเลยต้องรีบทำไว้นะคะ ทำไว้ให้ FC นะคะ พอถึงเวลาแอดก็ปล่อยนะคะ หรือเวลา FC ขอแนวทางมาเลยอย่างเงี้ย แอดก็ปล่อยนะคะ ปล่อยแทรกไปบ้างนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนนะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกรัฐบาลไทยนะคะ อย่างเช่นคลิปฮานอยอย่างเงี้ยค่ะ แอดก็ทำไว้ตอนเนี่ยตี 3 นะคะ ตี 3 แล้วก็โหลดไว้นะคะ ประมาณ 6-7 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งเวลาปล่อยบ้างนะคะ ก็หัดทำไปค่ะ ตั้งเวลาปล่อยบ้าง หรือว่าลุกมาปล่อยนะคะ บางทีก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนนะคะ ถึงเวลาแอดก็ปล่อยเนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็ทำไว้เตรียมพร้อมไว้นะคะ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วค่อยมาอัดคลิปนะคะ โอ้ แอดคือสิตื่น FC บ่ได้แนวทางค่ะ แนวนั้นเนาะ เพราะว่าแอดอะเป็นคนตื่นสายนะคะ มันระบบการทำงานไม่เหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> จักสิว่าแนวใดนะจ๊ะเนาะ แอดก็เลยทำคลิปนะคะ เตรียมไว้นะคะ แล้วก็โหลดนู่นนี่นั่นนะคะ เอาไปค้างไว้ใน YouTube เนาะทุกคนเนาะ ค้างไว้ใน YouTube เตรียมความพร้อมนี่แหละค่ะ เตรียมความพร้อมลงให้ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ แต่ก็ FC เพิ่นใจร้อนนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ ก็สนับสนุนนะคะ เพิ่นก็ไปดูใน YouTube นะคะ ไม่เสียเงินก็ได้นะคะ ทุกคนรอได้นะคะ แต่แบบว่าถ้าแบบ แต่แอดจะปล่อยช้านะคะ จะปล่อยช้าอาจจะไม่ทันใจ FC นะคะ เวลาปล่อยทีนึงนะคะ แอดจะอัดคลิปไว้เนี่ย อย่างเงี้ย แอดจะทำไว้ 3-4 คลิปนะคะ ทำไว้ 3-4 คลิปนะคะ ก็โหลดลงไปทีเดียวเลยนะคะ ทีนี้ <laughs> บ่ช้าให้มันอยู่ โหลดเป็นชั่วโมงค่ะ โหลดทีละสี่คลิป เอากับข่อยติล่ะ โหลดเป็นชั่วโมงค่ะ ก็นั่นแหละ นั่งรอมันโหลดละ โหลดแล้วก็ทำหน้าปกข้างตัวไว้นะคะ เรียงไว้ทีเดียวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แอดจะเป็นคนอย่างนี้นะคะ โอ้ ถ้าปล่อยทีเดียวในช่องเลยสี่คลิปห้าคลิปนะคะ FC โห มันต้องเว้นจังหวะนะคะ เว้นจังหวะ จะให้แอดมานั่งอัดทีละคลิป ทีละคลิป ทีละคลิปนะ โอ้ย แอดก็บ่แม่นคนใจเย็นปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แอดก็ทำนี่แหละค่ะ สามสี่แนวทางนะคะ อัดตุบโหลด <laughs> นั่งทำไปเรื่อยๆนะคะ นั่งทำไปเรื่อยๆ แล้วก็อัดคลิปทีเดียวนะคะ เว้าไปเว้ามาบางครั้งก็หลงหวยนะคะ ป๊าด เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแม่คะทุกคน ป๊าด สามตัวแตกสนั่นพรั่นพรึงนะคะ สามตัว โอ้ย 037 นะคะ เกือบ 037 แตกอีกนะคะ โอ้ย เอา ลัดคิวบ่ได้ เดี๋ยวมันสิอันนี้ขั้นตอนเนาะทุกคน โอ้ย น่าเสียดาย นอยปกติหลุดนะคะ ไม่งั้นแอดแตกเจ็ดนอยนะคะ แตกเจ็ดนอยในรอบปีนะคะ <laughs> เอามาดูกันนะคะ แอดก็แตก 156 นะคะ ว้าย อีสอยเลิศคักค่ะ 165 นะคะ มาได้โต๊ดเนาะทุกคนเนาะ แตกสามตัวพิเศษนะคะทุกคน นี่ก็เจาะเข้าไปที่ 65 ปกติก็เข้าเน้นๆนะคะ โอ้ย 23 อีซอยไม่มาเลยนะคะ มา 63 แทนนะคะ 02 603 นะคะ ป๊าด นางจึ้งมากเลยนี่ 036 นะคะ ก็จะได้โต๊ดสามัคคีไป มีใครไปไหมเนาะ โต๊ดสามัคคีนะคะเนี่ย โอ้ 76 บ่ได้เฮ้ย โอ้ 98 นี่เม็ดเดียวเราเลยตัวนี้ 598 โอ้ เลขไทย 598 568 นะคะทุกคนนะคะ แอดก็เจาะเข้าไป 36 นะคะ เต็มๆ เน้นๆ นะคะ แล้วก็ 165 156 156 คู่โต๊ดนะคะ แล้วก็ 56 เนาะ ป๊าด จึ้งขนาดนะคะ อุ้ย เจ้าแม่ เจ้าแม่คืนบัลลังก์ เจ้าแม่ทวงบัลลังก์คืนแล้วนะคะทุกคน จึ้งมากนะคะ ฮานอยนะคะ ได้ค่าปลาทูกันทุกวันเนาะ แอดก็จะทำให้ทุกวันนะคะ เพราะเจ้าของช่องชอบมากนะคะ ฮานอยนะคะ ฮานอยเจ้าของช่องมักหลายค่ะ ส่วนมากฮานอยนี่จะไม่ค่อยขาดนะคะ จะเป็นเล่นทั้งวันมากกว่านะคะ ที่แอดงอแงนะคะทุกคน <laughs> ที่แอดงอแง หวย มันหลายแนวทางเนาะ แอดก็ขี้คร้านเนาะค่ะนะ <laughs> เอานี่นะคะทุกคน นอยกิจนะคะ ให้ไปที่ 45 นอยพิเศษ 01 นอยปกติ 75 นะคะ <sighs> นอย VIP 23 นอยกาชาด 03 นะคะ นอยสามัคคี 34 นอยพัฒนา 12 นะคะ หลักร้อยเรา 1 2 3 นี่หลักร้อยก็เข้าดีดีเนาะ นี่ กันเบิ้ลกันหามนะคะ แอดจับได้เบิ้ลนะคะ คู่หนึ่งนะคะ นี่ 77 นะคะ เอามาดูของเรานะคะ เด่น 789 นะคะ 77 76 75 เนาะ 87 86 85 นะคะ 97 96 95 นะคะ อันนี้ก็ 63 93 เม็ดเดียวนะคะ เขียวทั้งวันนะคะ กันนะคะ 73 53 64 94 นะคะ แอดรู้สึกมักแฮงค่ะ รู้สึกชอบมากนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะยังไม่นอนนะคะ อาบนงอาบน้ำก็พอดีละ 5-6 โมงเช้านะคะ พอดีเนาะ 5-6 โมงเช้าว่าสัน 7-8 โมงเช้านะคะ กว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จนะคะ พอดีละจุดธูปให้ FC นะคะทุกคนนะคะ 7960 นะคะ 851 นะคะ 789 787 769 767 นะคะ 589 587 569 567 นะคะ อันนี้ก็ 578 นะคะ ส่งท้ายด้วยเลขแปลงนะคะ แอดก็แปลงเต็มสตีฟเลยนะคะ 578 513 518 นะคะ 503 แล้วก็ 508 นะคะ แปลงเต็มสตีฟเลยค่ะ ที่จริงมันก็แปลงได้เยอะกว่านี้ละพอแล้วค่ะ 7 กับ 8 นะคะ เป็นอะไรที่แอดสามารถแปลงได้เยอะมากเลยนะคะ มาดูสูตรเจ้าแม่นะคะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ เจ้าแม่คือจึ้งแต่มันจะไปฮานอย เอ้ย จะไปลาวพัฒนาไหมทุกคนว่านะคะ นี่นะคะ อุ้ย สูตรหลานนะคะ แตก 3 ตัว 406 นะคะ 06 เน้นๆ เลยนะคะ นอยกิจแตก 79 นะคะ แตก 79 แตก 037 นะคะ แตก 37 เนาะ 37 ใช่ละ 37 แตก 37 73 แตก 07 นะคะ เน้นๆ โอ้ VIP เข้าดีเฮ้ย ใช่ไหมคะ ช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ เจาะเข้า อุ้ย เจาะโหดมากเลยนะคะ มีอย่างอีกนะคะ นี่ 0 ก็ได้ 402 ไปนะคะ โอ้ย เสียดายนางบ่จับ 402 เนาะ 603 นะคะ 3 ตัวตรงเลยนะคะ นอยสามัคคีนะคะ 3 ตัวตรงเนาะ อันนี้ก็เป็น 78 อันนี้ก็เป็น 76 นะคะ ถ้าของนางมาไวแอดก็จะให้ไวนะคะ วันไหนมีแอดก็ลงให้ วันไหนไม่มีก็ได้แต่ของแอดนะคะทุกคน เพราะว่าหลานเขาก็ ทำช่วยนะคะ ทำช่วย อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะคะ ถ้ามีแอดก็ลงให้ปกตินะคะ ถ้าไม่มีก็เอาของอีซ้อยไปก่อนนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีก็ดูของแอดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ ตามปกตินะคะ ทุกคนตามปกติ ถ้าได้แล้ว โอ้ย เราไม่มีห่วงหรอกค่ะแนวทางนะคะ ลงให้เรื่อยๆค่ะ ลงให้เรื่อยๆนะคะ ก็ยังว่าอัน ลงให้หมด บ่มีกัก แล้วลงจนบ่มีแนวสิลงแล้วค่ะ โอ้ย แต่ว่าแอดอะลืมเขียนเลขฝันแอดไว้เด้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวสิเขียนไว้อยู่เด้ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ หมานเฮงปัง สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า